สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นหน้าตาค่ะทุกคนเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบตาที่มันมีหลาย ๆ ดวงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปากค่ะ แล้วก็มีเขี้ยวออกมาด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเท่มากๆนะคะทุกคนสำหรับชิ้นนี้เนี่ยเรานะคะจะเอามาเป็นตัวอย่างการใส่นะคะ อันนี้เนี่ยเขาเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็มีการขายอยู่ที่ 100 Robux นะคะ เวลาที่เราใส่ออกมาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะได้ไปเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าให้ไปซื้อหน้ากากนะคะที่เป็นสีผิวเนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ เป็นพื้นหลังค่ะสำหรับในส่วนของข้อมูลไอเทมนะคะ อันนี้เนี่ยเขานะคะจะแจกทั้งหมด 5,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ แล้วก็จะแจกนะคะในเวลาไทยค่ะ วันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะคะ ตอน 6 โมงเช้าค่ะ ชิ้นต่อมาค่ะทุกคนจะเป็นผ้าโพกหัวสีม่วงนะคะ ซึ่งมาจาก Crush ค่ะทุกคน บอกเลยค่ะทุกคนว่าคนนี้เนี่ยเขานะคะ เคยแจกไอเทมฟรีเนี่ยมาเยอะมากๆแล้วนะคะ แล้วก็จำนวนหลายหมื่นชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขานะคะจะแจกทั้งหมดเริ่มต้นนะคะ 1,100 ชิ้นเป็นต้นไปค่ะทุกคน แล้วก็จะบวกสต็อกเพิ่มนะคะทุกๆ 1 follower ค่ะ ยิ่งมี follower ใน Twitter ของเขามากเท่าไหร่นะคะ เขาเนี่ยก็จะแจกไอเทมชิ้นนี้เนี่ยตามจำนวน follower นะคะที่เขาได้รับค่ะ เพราะงั้นเนี่ยเรานะคะแนะนำค่ะว่าให้ไปติดตามนะคะใน Twitter ของเขาค่ะ เรานะคะจะได้มีสต็อกเพิ่มมากขึ้นนะคะ การแจกของเขาเนี่ยจะได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วเราทุกคนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับไอเทมฟรีจากเขานะคะมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งณปัจจุบันค่ะทุกคน Crush เนี่ยเขานะคะได้มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เขาโพสต์โพสต์นี้ลงไปค่ะจำนวน 900 คนด้วยกันค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะมีทั้งหมด 11,000 คนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะไปติดตามเขาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยจำนวนสต็อกของนะคะก็จะมากขึ้นตามค่ะ ในส่วนของระยะเวลานะคะเขาเนี่ยจะรอให้เรานะคะไปติดตามเขาค่ะ จนถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะคะแล้วเขาเนี่ยก็จะเริ่มการแจกของฟรีค่ะ หลังจากนั้นนะคะสำหรับในส่วนของ link item นะคะณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะคะ ซึ่งโดยตามปกติของ Crush เนี่ยเขานะคะจะแจก link item ค่ะ ก่อนจะแจกจริงนะคะไม่กี่ชั่วโมงค่ะ แล้วเขานะคะจะมีการประกาศอีกทีค่ะ ก่อนแจกจริงนะคะ ประมาณ 3 นาทีค่ะ ก่อนที่ของนะคะจะเริ่มออกมาแจกจริงนะคะทุกคน เพราะงั้นเนี่ยเรานะคะแนะนำค่ะเขาให้ไปติดตามนะคะ ใน Discord ของเขาด้วยค่ะ เพื่อจะได้ link item นะคะ พร้อมกับรู้เวลาที่แจกจริงด้วยค่ะ ก่อนเวลาแจกจริงประมาณ 3 นาทีนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปติดตาม Twitter ของเขาด้วยนะคะ เพื่อให้สต็อกของเพิ่มมากขึ้นค่ะสำหรับใครนะคะที่มาใหม่ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นวิธีการแก้ทางบอทค่ะในมือถือนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือนี่ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะ อีกเรื่องนะคะทุกคนวิธีการดูนะคะว่าของฟรี LIMITED UGC เนี่ยเขาแจกไปหมดแล้วหรือยังนะคะ สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย